สวัสดีค่ะทุกคน Pikulham นะคะ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวลิปกันแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าปกนะคะ จะเป็นลิปตัวใหม่ของ Peripera นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิปเนื้อ matte แต่ว่ายังมีความชุ่มชื้น วันนี้เนี่ยพี่กุลจะ swatch แบบที่ว่าไม่ทาลิปมันเลย คือทาสีของ Peripera ลงปากตัวเองเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นตัวสีจริงๆของเขานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นจุดเด่นของลิปตัวนี้เลยนะคะ เขามีการทดสอบแล้วว่ามันไม่ติดแมสนะคะ เบอร์แรกนะคะจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Peach Puree นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่า Peripera เนื้อลิปเขาดีมากนะ โอ้สีสวยมากเลยค่ะเบอร์หนึ่งนี่นะคะ เบอร์แรกนะคะ เบอร์หนึ่งก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีส้มๆ เนื้อเขานุ่มมากเลยค่ะทุกคน เบอร์สองนะคะ จะชื่อว่า Ballet Pink นะคะ เนื้อลิปดีมากเลยทุกคนดูสิ ดูสีสวยมากเลยนะดูสิ ทุกคนมีเรื่องจะสารภาพแหละเมื่อกี้หยิบสีผิดนะคะ ก็คือเมื่อกี้ที่สวอตไปเป็นเบอร์สามนะคะ ไม่ใช่ Ballet Pink นะ ถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเราไป swatch เบอร์สองกัน อันนี้คือเบอร์สองนะคะ Ballet Pink นะ นี่ไง อันนี้คือสีเบอร์สองที่เป็นชมพูอมม่วงนะคะ ขอโทษด้วย เดี๋ยวเรามาทาลงปากกันเลยดีกว่าเนาะ ทาเบอร์สองเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีชมพูอมม่วงเลยเนาะ เออ อันนี้แหละชมพูอมม่วงถูกแล้วนะคะ ต่อกันที่เบอร์สี่นะคะ ทุกคนตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์ Soft Cedarwood นะคะ นี่นะ บอกเลยว่าลิป Peripera คือเนื้อดีมากเลยทุกคนแบบดีจริงๆนะ สีก็จะโหส้มสวยมากเลยนะคะ ใครชอบแบบแนวส้มๆก็ไปลองเบอร์สี่กันนะ เบอร์สุดท้ายนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเบอร์ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกันเลยค่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ สวอตไม่สวยเลยอย่าว่านะทุกคน เดี๋ยวปัดดีๆดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นสีชัดๆเนาะ สำหรับเบอร์นี้นะคะ เบอร์ที่ห้าเนี่ยเขาจะชื่อสีว่า Ginger Red นะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เดี๋ยวพี่กุลลองใช้สำลีซับที่ปากออกมานะคะ ว่าเออเขาจะออกมามากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่างที่ตอนแรกเนี่ยพี่กุลบอกไปเนาะว่าเขาบอกว่ามันจะแบบ mask proof ก็คือมันจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปกป้องการที่ลิปจะไปติดแมสเนาะทุกคน อืม ติดปากออกมาประมาณนี้ทุกคน ไม่ใช่ติดปาก ลิปมีติดสำลีออกมานิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวมากๆให้ดู นี่นะคะ ลิปที่ปากก็คือยังสวยอยู่เลยนะ ดูดิ อ่ะ ลากันไปจริงๆแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย